แฟนละครเตรียมกรี๊ดลั่นจอ พบกับการกลับมาในรอบ 9 ปีของเจมส์จิรายุ เบลล่ารานี กับละครพีเรียดคอมเมดี้สุดฮาแห่งปี เมื่อท่านขุนต้องจ้างนายฮ้อยมาเป็นเมีย จะปวดขนาดไหน ภารกิจเมียปลอมๆแต่ดันกลายเป็นรักจริงๆ เบลล่ารานีแคมเปญรับบทอีนางคำดวง พร้อมเสิร์ฟความฮาคอมเมดี้แบบ feel good ที่จะทำให้ทุกคนหัวเราะเสียงดัง และยิ้มแก้มปริไปด้วยกัน และแถมยังมีเซอร์ไพรส์ที่ผู้ชมคาดไม่ถึงแน่นอน บอกเลยว่าแฟนละครเบลล่าห้ามพลาดเด็ดขาด ความสนุกไม่มีพัก ความรักไม่มีแผ่ว พร้อมเสิร์ฟความฮาความน่ารัก รับประกันว่าจนหายใจไม่ทั่วท้อง เริ่มวันนี้ตอนแรก วันที่ 3 กันยายน เวลา 2 ทุ่มครึ่งทางช่อง 3 อย่าลืมเปิดดูกันนะ อ๋อ แล้วอย่าลืมมาสร้างปรากฏการณ์ให้ยอดเทรนด์ติดอันดับหนึ่งของโลกไปเลยนะครับ ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus
ได้แต่ เติมเธอในใจทุกวันที่เดิน เธอรักเข้าไปจริงๆใจไม่ดี กลัวจะไป